สวัสดีครับ ผมชัยเดชสุทธิกุลการนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาตินะครับ มีธุรกิจส่วนตัวคือเปิดเป็นเทควันโด Academy นะครับ ทั้งในพารากอนและก็ในเครือเซ็นทรัลครับ ผมเองก็เป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับ พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็จะจัดสรรเวลาว่างของผมเนี่ยไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ ทั้งกับครอบครัวและก็เพื่อนๆ ทั้งในและก็ต่างประเทศครับ แล้วก็เป็นความโชคดีมากๆนะครับ ที่ผมได้มาพบกับโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมครอบครัวและก็เพื่อนๆเนี่ยได้เที่ยวในราคาที่ประหยัดขึ้น กระทั่งถึงเที่ยวฟรีกันเลยทีเดียว แต่ที่มันเจ๋งยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าในขณะที่คุณกำลังท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานอยู่เนี่ย อยู่ๆรายได้ก็เกิดขึ้นกับคุณครับ พูดง่ายๆก็คือว่าคุณทำเงินจากการพักผ่อนจากการท่องเที่ยวของคุณเอง มันเป็นไอเดียที่เยี่ยมใช่ไหมล่ะครับ และถ้าเกิดมันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้จริง คุณว่ามันจะสุดยอดแค่ไหน แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังครับ และอุตสาหกรรมที่ผมกำลังจะคุยให้ฟังนะครับ แน่นอนครับก็คือการท่องเที่ยว และเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้คุณได้เห็นมูลค่าตลาดอย่างชัดเจนกับสองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ อุตสาหกรรมแรกเลยคืออุตสาหกรรมกาแฟ ซึ่งตัวเลขอุตสาหกรรมกาแฟทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่าตลาดที่ใหญ่มาก มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะอัตราเฉลี่ยของการดื่มกาแฟของคนทั่วโลกเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบ แก้วต่อคนต่อปี และอุตสาหกรรมต่อไปนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมอาหารเสริม ซึ่งกำลังมาแรงมากๆเลยในขณะนี้ ซึ่งมีมูลค่ากว่า สามแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปี แต่อุตสาหกรรมหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งมีมูลค่าตลาดมหาศาล กว่า เจ็ด ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ใหญ่กว่าอุตสาหกรรมกาแฟเนี่ยถึง เจ็ดสิบ เท่า และใหญ่กว่าอุตสาหกรรมอาหารเสริมกว่า สามสิบเอ็ด เท่าครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้อ้างอิงจาก World Tourism Organization ครับ และโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในประเทศไทยเราเอง ในปี ห้าหก มีมูลค่าถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท และนี่คือโอกาส เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ หากเปรียบการทำธุรกิจเหมือนการจับปลา มีปลาอยู่สามบ่อ บ่อที่หนึ่งมีร้อยตัว บ่อที่สองมีพันตัว แต่บ่อที่สามเนี่ยมีปลากว่าล้านตัว ถ้าเลือกจับได้บ่อเดียว เลือกจับบ่อไหนครับ แน่นอนว่าต้องเป็นบ่อสุดท้าย เห็นด้วยไหมครับ อ่า แต่หลายๆคนเนี่ยกลับลืมศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีซะก่อน ก็ตามๆกันไปไปแห่จับปลาในบ่อที่มีปลาแค่ร้อยกว่าตัว ปรากฏว่าคนที่ไปจับมีเป็นพันคนครับ โอกาสที่จะสำเร็จในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยจึงมีน้อย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงความรู้ความชำนาญนะครับ แค่เพียงวันนี้คุณเลือกบ่อปลาให้ถูกต้อง คุณอาจจะไม่ต้องออกเรี่ยวออกแรงใดๆเลย เพียงแค่แล่นเรือออกไป ปลาก็จะกระโดดเข้าเรือของคุณเอง เปรียบเสมือนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และธุรกิจท่องเที่ยวที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้ ไม่ใช่การทำการท่องเที่ยวในช่องทางธรรมดาทั่วไปครับ แต่จะเป็นการทำธุรกิจท่องเที่ยวบนช่องทางของ online marketing น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ และสาเหตุที่ต้องเป็น online marketing นะครับ ก็เพราะว่าตลาดออนไลน์คือเทรนด์ ปัจจุบันไปสู่อนาคต เรามาดูข้อมูลตรงนี้กันครับ พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยและคนทั่วโลก ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ และในปี สองพันสิบสอง คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนครับ แล้วก็คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงที่มีสถิติการใช้ Facebook มากเป็นอันดับหนึ่งของโลก และใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นอันดับสองของโลกครับ รองเพียงแค่ญี่ปุ่น หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเดินไปณที่ไหนที่เรายังไม่เคยไปนะครับ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือ เช็คอิน และในมื้ออาหารพิเศษ ถ้าอาหารหน้าตาดูดี สิ่งแรกที่คุณเลือกทำก่อนที่จะทานมันก็คือว่าคุณก็จะต้องถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ใน Facebook ใน Instagram ให้ทุกคนทั่วโลกเขาได้รู้ว่าคุณกำลังจะทานอะไร พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องเล่นๆสนุกสนาน แต่ผลที่ตามมาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยครับ เพราะในปี สองพันสิบสอง เพียงปีเดียว ตัวเลขและมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการต่างๆบนออนไลน์ มีมูลค่ารวมถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งตลาดท่องเที่ยวก็จะโตไปในทิศทางเดียวกัน และจากแหล่งข้อมูลเดียวกันนี้ ชี้ว่าตลาดท่องเที่ยวออนไลน์เนี่ยจะมีส่วนแบ่งกว่าครึ่ง และเกิดตลาดท่องเที่ยวจะโตไปกว่า หนึ่งล้านล้านบาทจริง ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าแสนล้านนะครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญแล้วล่ะครับ ว่าวันนี้คุณรู้แล้วว่าตลาดท่องเที่ยวใหญ่มากถึงมากที่สุด พฤติกรรมการบริโภคสินค้าและบริการ มีแนวโน้มที่จะไปสู่ช่องทางออนไลน์มากขึ้นทุกวัน และจะทำอย่างไรกับโอกาสและข้อมูลที่คุณได้รับรู้อยู่ตรงนี้ดีครับ ทีนี้เมื่อคุณมองเห็นโอกาส และก็ตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน และถ้าคุณเลือกได้ ระหว่างส่วนแบ่งการตลาดที่เล็ก และส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ คุณเลือกอะไรครับ แน่นอนครับ ทุกคนเนี่ยก็ต้องเลือกใหญ่ด้วยกันทั้งนั้น ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกผลลัพธ์ที่ใหญ่แล้ว เราก็ต้องกลับมามองหาเครื่องมือที่จะนำเราไปสู่ผลลัพธ์นั้น แต่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะตอบโจทย์ผลลัพธ์ที่ใหญ่นั้น ครับ ผมคิดแทนคุณเรียบร้อยละ หนึ่ง การเป็นเจ้าของโรงแรมหรือรีสอร์ทสักแห่งหนึ่ง หรือสอง การเป็นเจ้าของระบบโลจิสติก เจ้าของสายการบิน หรือขนส่งมวลชนต่างๆ หรือสาม เป็น Travel Agency รายใหญ่ แน่นอนถ้าคุณเป็นได้ คุณมาถูกทางครับ และคุณมีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ที่ใหญ่ แต่การเริ่มต้นยากหรือง่าย ต้องลงทุนเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่หลักล้าน สิบล้าน แต่ต้องมากกว่านั้น และหลายๆคนก็มีข้อจำกัดตรงนี้ ด้วยค่าผ่านประตูที่แพงจนเกินไป สุดท้ายแล้วก็กลับไปเป็นเพียงแค่ลูกค้าเหมือนเดิม ผม get กับคำคำหนึ่งมาโดยตลอดครับ คือ ability without opportunity means nothing ความสามารถใดๆก็แล้วแต่ หากปราศจากซึ่งโอกาสก็ไร้ความหมายครับ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ที่คุณรู้ว่าอุตสาหกรรมกาแฟเนี่ยมีมูลค่าตลาดใหญ่มากมายมหาศาล แต่คุณมีเพียงแค่ kiosk ขายกาแฟเล็กๆ ตู้หนึ่ง อุตสาหกรรมอาหารใหญ่มาก ทุกๆวันครับ คนต้องทาน แต่คุณก็มีเพียงแค่ร้านอาหารเล็กๆหนึ่งร้าน มันแทบไม่มีผลเลยเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของตลาดขนาดใหญ่ และในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันครับ ผมคงไม่ได้มาพูดถึงเครื่องมือเล็กๆ เช่น การมีรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวสักคันสองคันอีกแล้ว เพราะผมค้นพบเครื่องมือที่มีศักยภาพมากกว่านั้นหลายเท่า สิ่งนั้นก็คือ World Ventures ทันทีที่คุณได้รู้จักกับ World Ventures คุณจะเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของโรงแรม เจ้าของสายการบิน และ Travel Agency รายใหญ่ได้ในคนเดียวกัน แล้ว World Venture คืออะไรครับ World Venture ก็คือ Travel Agency ออนไลน์ที่ให้ Member หรือสมาชิก ได้มีโอกาสมากกว่าแค่การท่องเที่ยวในราคาที่ประหยัด แต่คุณสามารถมีส่วนแบ่งผลกำไรร่วมกับบริษัทได้ ซึ่งแน่นอนครับมากมายมหาศาล โดยวิธีการง่ายๆครับ เพียงแค่คุณบอกต่อเรื่องราวการท่องเที่ยวสนุกสนาน ในราคาสุดประหยัดของคุณ World Venture เป็นบริษัทที่ใหญ่และมั่นคงมาก ก่อตั้งที่ประเทศอเมริกาครับ และขยายสาขาไปกว่า ยี่สิบห้า ประเทศแล้วทั่วโลก แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ ในทวีปเอเชีย ซึ่งเป็นทวีปที่มีประชากรมากที่สุดบนโลกใบนี้ World Venture เพิ่งเปิดสาขาไปเพียงแค่ สาม ประเทศ นั่นก็คือสิงคโปร์ ฮ่องกง และล่าสุดก็คือประเทศมาเลเซียครับ และแน่นอนครับ สาขาต่อไปก็คือประเทศไทย และคุณก็คือคนแรกๆที่ได้รับรู้ถึงข่าวดีนี้ และแน่นอนครับบนโลกออนไลน์ ทุกอย่างจะเติบโตไปอย่างรวดเร็ว และยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคาดคิดไว้เสมอ ด้านโปรไฟล์ของบริษัท World Ventures ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้า หากคุณ search คำว่า World Venture ใน Google Map คุณเห็นที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่เมืองพลาโน รัฐเท็กซัส World Venture ติดอันดับ หนึ่งใน ห้าพัน บริษัทด้านการท่องเที่ยวที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกา อยู่ในอันดับที่ สี่ อัตราการเติบโตเฉลี่ยใน สาม ปีเนี่ยกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งสาเหตุของการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ เพราะ World Ventures ได้จับมือร่วมกับ Rovia ซึ่งเป็น online booking รายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลก ที่มีประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวมากว่า สามสิบ ปี มีมาตรฐานสากลรับรองไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ ที เอ เอ เอส ที เอ ซี แอล เอ เพื่อการันตีคุณภาพด้านการบริการการท่องเที่ยวที่คุณวางใจได้ และตอกย้ำความเป็นที่สุดด้วยรางวัลอันดับหนึ่ง World Travel Booking Website ที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม แซงหน้าเอเจนซี่ทุกบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกัน WorldVentures ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวบนออนไลน์แบบครบวงจร เราไม่ได้มีเพียงแค่โรงแรมเหมือนอย่างเช่นเอเจนซี่ธรรมดาทั่วๆไป แต่เรามีทั้งตั๋วเครื่องบิน cruise และ activity ต่างๆ ที่จะคอยเติมเต็มความสนุกสนานในการท่องเที่ยวของคุณ ซึ่ง Product หนึ่งเลยที่ผมชื่นชอบ และอยากจะนำมาแชร์ให้คุณได้ฟังก็คือ Dream Trip หรือทริปในฝัน Dream Trip จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่คุณอยากไปทั่วทุกมุมโลก ในราคาที่สุดประหยัด เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เรามี cruise ทริปเรือสำราญราคา หกสิบเก้า เหรียญในทุกๆเดือน หรือคุณจะเลือกพักผ่อนในโรงแรมสุดหรูระดับ ห้า ดาว มารีนาเบย์แซนด์สิงคโปร์ สามวัน สองคืนในราคาเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท บาหลี อินโดนีเซีย สี่วันสามคืนในราคาสุดประหยัด หรือรีสอร์ทสุดหรูบนเกาะสวรรค์ เมาอิฮาวาย ในราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เวนิส อิตาลี ลอนดอน โอซาก้า หรือจะประเดิม Dream Trip แรกของคุณในบ้านของเราเอง ที่ภูเก็ตและเชียงใหม่ สุดท้ายถ้าคุณเป็นแฟนกีฬาตัวยง และชื่นชอบกีฬาเหมือนกับผม คุณต้องไม่พลาด World Cup สองพันสิบสี่ รอบ final ที่บราซิลครับ World Venture ทำสิ่งที่แตกต่างออกไป เรานำเสนอรูปแบบใหม่ด้านการท่องเที่ยว โดยทำให้คุณเข้าถึงโปรเจกต์ของเราได้ง่าย คุณไม่ต้องจ่ายถึงหมื่นเหรียญ ห้าพันเหรียญ หรือแม้แต่พันเหรียญ คุณสามารถมาร่วมเป็นสมาชิกกับเรา ด้วยค่าธรรมเนียมแรกเข้าครั้งเดียว สองร้อย เหรียญ และ ห้าสิบ เหรียญต่อเดือน เพื่อคงสถานะความเป็นสมาชิกเอาไว้ และคุณยังสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนสมาชิกส่วนใหญ่ของเรา ที่ได้ไปเที่ยว Dream Trip สักครั้งหนึ่งแล้ว คุณคงอยากจะเก็บมันไว้ตลอดไป และเหตุผลที่คนจำนวนมากมาจอยกับเรา ก็เพราะว่าการที่คุณไปเที่ยว Dream Trip เพียงครั้งเดียว ก็ประหยัดและคุ้มค่ามากกว่าค่าสมาชิกที่คุณได้จ่ายไป นอกเหนือจากการที่คุณจะได้ท่องเที่ยวในราคาประหยัดแล้ว ในทุกๆเดือนคุณยังสามารถมีรายได้กลับเข้าสู่กระเป๋าของคุณ เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับ ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้ สมมุติว่าบริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของคุณออกโปรโมชั่นพิเศษ ให้คุณชวนเพื่อนได้สี่คน แล้วคุณจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายเดือนไปเลยตลอดชีวิต คุณจะชวนเพื่อนหรือไม่ครับ ถ้าเป็นผมนะ แน่นอนครับ ผมจะชวน WorldVentures ก็ใช้แนวคิดนี้เหมือนกันครับ ถ้าคุณสามารถชวนเพื่อนมาเป็นสมาชิกได้สี่คน คุณจะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมรายเดือนตลอดไป นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเลย คุณจะเห็นว่า WorldVentures ไม่เหมือนอย่างบริษัทอื่นๆทั่วๆไป คุณไม่ต้องไปจูงใจให้คนมาใช้หรือมาซื้อสินค้าของคุณ เพราะทุกคนรักการท่องเที่ยว และพวกเขาก็ต้องการมันอยู่แล้ว หลายคนถึงกับยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการวันหยุดของตัวเองจริงๆ คุณสามารถมาเป็นตัวแทนของ WorldVentures โดยสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มอีก เพียงแค่ หนึ่งร้อย เหรียญ และ สิบเอ็ด เหรียญต่อเดือนเท่านั้น และคุณยังสามารถได้รับคอมมิชชั่นทั้งหมดจากสมาชิกและก็ทีมงานของคุณ ไม่ว่าฐานสมาชิกของคุณจะใหญ่ขนาดไหน คุณสามารถแชร์วิดีโอนี้ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณ เช่น Facebook Twitter เพื่อขยายฐานธุรกิจของคุณไปทั่วโลก และถ้าคุณกำลังดูคลิปวิดีโอนี้ผ่านทางสมาร์ทโฟน มันก็หมายความว่าคุณสามารถขยายธุรกิจนี้ได้อย่างง่ายดายจากทุกๆที่ทั่วโลก ตอนนี้ผมกำลังจะแสดงให้คุณได้เห็นว่าการสร้างธุรกิจของเราเป็นอย่างไร เพื่อคุณจะได้เห็นถึงอำนาจของการบอกต่อ เมื่อคุณมีสมาชิกเพียง หก คนภายในเดือนแรก คุณจะได้รับรายได้ทันทีเลยครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และเพื่อนสมาชิกทั้ง หก ของคุณก็จะมีผลลัพธ์ด้วยวิธีการในแบบเดียวกัน ซึ่งจะส่งผลให้ธุรกิจของคุณเติบโต และก็สร้างรายได้มากกว่า หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือน ในขณะที่คุณกำลังท่องเที่ยวไปทั่วโลกกับ Dream Trip คำถามสุดท้ายครับ แล้วไลฟ์สไตล์แบบไหนล่ะ ที่คุณชื่นชอบ ระหว่างการทำงานอย่างหนัก แปด ชั่วโมงต่อวัน หก วันต่อสัปดาห์ จวบจนวันเกษียณ เพื่อเฝ้ารอวันพักผ่อนในบั้นปลาย กับรายได้แค่เพียงพอต่อการประทังชีวิต หรือเลือกไลฟ์สไตล์ที่สุดยอด ได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลก ค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ เติมเต็มความสุขให้กับตนเอง ครอบครัวและคนที่คุณรัก พร้อมกับอิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายหรือภาระใดๆ อีกต่อไป และถ้าคุณเลือกไลฟ์สไตล์ในแบบเดียวกันนี้ เชิญมาร่วมกับเราสิครับ เพราะคุณคู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ You should be here.
You should be here. Oh, you should be here. You should be.